และโปรแกรมที่เราเตรียมจะไปนอนที่อีกอุทยานหนึ่งก็ต้องตัดออกไปเลย เขาพูดต่อทำนองแสดงความเสียดาย แต่เราก็พร้อมที่จะปรับแผนตลอดอยู่แล้วไม่ใช่หรือ อย่าลืมสิ แผนของเราคือไม่มีแผนไง เกดหยอกโอ๊ตแบบทีเล่นทีจริง เย็นวันนั้นพวกเราทุกคนรู้สึกมีความสุขมากเป็นพิเศษ เพราะบรรยากาศของที่นี่เงียบสงบ ไม่พลุกพล่านเหมือนกับทุกๆอุทยานที่ผ่านมา ประกอบกับทัศนียภาพของลานกลางเต็นท์ที่เป็นเนินหญ้ากว้างโล่งอยู่บนยอดเขา ซึ่งทำให้เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบได้จากมุมสูงแบบเกือบ 360 องศา รวมทั้งอากาศที่หนาวเย็น ในช่วงปลายปีทำให้เรานั่งคุยกันรอบกองไฟท่ามกลางแสงดาวระยิบระยับของคืนเดือนมืดอย่างมีความสุข ดีแล้วนะที่พรุ่งนี้เราต้องนอนที่นี่อีกหนึ่งคืน เกดชอบที่นี่จัง เธอพูดกับสันเบาๆ เช้าตรู่ของวันที่เราต้องออกเดินเท้าเพื่อขึ้นเขาไปยังหินสี่ทิศ เมื่อผมรูดซิปเต็นท์ออกมา ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือ ทะเลหมอกกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แสงอ่อนๆยามเช้าจากดวงอาทิตย์ที่ยังไม่พ้นขอบฟ้า ฉาบทาด้านบนของเมฆฝอยจนกลายเป็นสีชมพูเลือนๆ ทะเลหมอกนี่สามารถมองได้เกือบรอบทิศเหมือนเรากำลังยืนอยู่บนสวงสวรรค์ เพราะมันเห็นเป็นสีขาวโพลนคล้ายกับเรากำลังอยู่บนก้อนเมฆ อากาศในเช้าวันนี้ค่อนข้างหนาวจัด เจ้าหน้าที่บอกว่าอุณหภูมิประมาณ 8 องศาเซลเซียส เวลาที่เราพูดคุยกัน ความร้อนจากลมปากก็กลายเป็นไอคล้ายกับเราพ่นควันได้ หลังจากเราตื่นกันได้ประมาณ 20 นาที ทุกคนก็มานั่งพร้อมหน้ากันที่โต๊ะอาหารในร้านค้าสวัสดิการ เราสั่งอาหารกล่องตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็น ดังนั้นหลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จ ทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการเดินทาง เราทั้งหมดต้องนั่งรถของเจ้าหน้าที่ไปก่อน ลักษณะของมันเป็นรถกระบะโฟร์วีลไดรฟ์แบบตอนเดียวเหมือนรถส่งของ หัวเก๋งนั่งได้แค่2คน ที่เหลือต้องไปนั่งที่กระบะท้าย ซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นผม เจ้าโอ๊ตและสัน ส่วนเกดนั่งหน้ากับคนขับ มันเป็นรถกระบะที่เก่ามาก มีรอยบุบรอบคัน โดยเฉพาะภายในของกระบะ เรียกว่าไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่บุบ ดินที่เกาะอยู่ตามซอกตามมุมต่างๆ ดูคล้ายกับว่ามันจะติดอยู่ตรงนั้นไปตลอดกาล